เฮ้ยไปกินแขวนข้าวนี่
แม่แม่เล่าได้เนี่ยเอาโอ้ยยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมาไกเปียมอ่ะเอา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 มาแล้วมาอีกแล้วโอ้โหตำรวจเมียอะไรไหนเอามากันนะ
กิน กิน
โอ้
เอาแม่สองอ่ะ
สองใส่
เช่นที่เกียรติเช่นที่เกียรติมาขอแก่มือพ่อใหญ่ฮือจังไรเนี่ยฮะ
เงาเงา
ไป
เหงา
อ๋อฟรีแล้วตอนนั้นน่ะ
เนี่ยเสียดเนาะไปเลย
อ่ะ
เสียดป่ะเนี่ย
ฟรีแล้วน่ะ
ว้าบ่เสร็จแล้วเนาะ
โอ้เขาเลยแล้ว
มันสิเสร็จจังไดที
เม มดังหวัดแง่แล้วกินเลยนะแล้วเขาจะหวัดหรอก
ไล่กินขี้แตกขี้แตนเลยโอ
คุณเขาวัดคุณอ่ะเขาวัดคุณอ่ะ
เขาฮอดพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ยอมเขาอีก
้ย
เอ้าเขากับเขาได้ตัวละฮอดนะเขาสีแท้กินวะ
กินแล้วมันยังนี่
อ่
เออ
ไม่ให้กิน
า
ไม่ให้กิน
กินอีก
ยี่นี้ก็สอง
ไม่ให้กิน
เสียสองได้ไหมยาย
อ่า
จื้อบ่นี่จื้อบ่
อุด
ดีวะ
ไม่ซื้อ
เอออย่าจื้ออย่า
จื้อบ่
จื้อไม่จื้อ
จื้อ
คือเขาฮอดโอ้ทางเขาฮอดขึ้นหลายเลย
กินอีก
กินอีกว่ะ
เอ
อืม
เขาวัดคุณอ่ะเขาวัดคุณเจ้า
ออย่าจื้ออย่าจื้อ
ใช่
ปล่อยเขากินรถกินสองอ่ะ
ไปเลยไปเลย
พอเพีย
เอออย่าจื้อเอ
เออ
ไม่เจอไม่เจอ
กินได้นี่
อ
กินกิน
กิน
เสียสอง
เออ
กิน
แล้วน่ะ
เออมีเสียงที่อยู่นะ
กินกิน กิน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 
เป็นที่ไหนเป็นที่ไหน
เอ
กิน
เออ
อ
กินหน่อยกินหน่อย
เออ
เออ
เออต่อเขาฮอดอีกระเบิดดากร้อยโหดากร้อยไปเลย
ไอ้มีเสียงไหมนะ
ลอยดินี่
ว่ามันยังเห็นไหนลีได้เนี่ยเนาะ
อะไรนะอะไรนะ
อุ้ยชนะแล้วเนาะเดี๋ยว
ตัดกินไหม
ฮะจับกินวะ
สายแปด
เก้าแปด
เออ
จะไป
ว่าว่าเลย
ไปซีเรียส
เออว่าซีเรียสบอกได้ก็บ่ฟังวะ
ห่วยมากร้อยดีนะว่าไอ้สิงเนี่ย
จะไปซีเรียส จะไปซีเรียส
ตาสิงเนี่ย
อืม
หืมกินแล้วเป็นยัง
โอ้เขาเขาฮอดสองตัวสาม
อ้าว
เจ้าเขาวัดตัวนึง
ตัวตัว
อ่า
ก็กินหมดเกลี้ยงตัวนั้น
ไม่มากเท่าไหร่เนี่ยมากสี่ห้าบ่
เขาวัดไปเลยกินเกลี้ยงตัวนั้นน่ะ
แย่มาก
ไงไงโอ้ไรกิน
มากเยอะแยะโอ้
โอ้ไล่กินดำ
ไงไงมาฮอดอ่ะ
เขากินสองเลยนะ
ปากไล่
เราจะปีนขึ้นเนี่ยนะ
บีบให้เขาเลยตัวนี้ไหม
อืมเสียไปเลยแล้ว
โอ้มันดิดึงสายกลางเลยเนาะ
กิน
เออ
กิน กิน
เออ
กิน
อุด
กิน
เนี่ย
เออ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 
กิน กิน
ไป
กิน
เฮ้ยมาซ้ำกันด้วยนี่
โอ
เออกิ้นได้กินสองนี่เด้
กลายเป็นมา
โอ
โอ้ได้ข้าวฮอดอีกตัวกันนะ
้
เอาว่าฟรีบ่นั่น
ของเขาลอยอยู่ตัวกันนะ
ว้ายเปลี่ยนเลยนะ
กิน
ว่าฟรีเนี่ย
ไม่กิน
อืม
ว่าฟรีเนี่ยวะ
ไปกินรถ
กิน
เสมอซ้ำ
มา
มือยัง
เหมือนไหนสนะเขาชนะ
อืม
เมืองไหนก็ไล่กินเนี่ย
ที่
อ้า
เอากิน
หมายจะนาเพียได้เหรอ
เออ
กิน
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 ไม่กินนี่
อาขา
เอ
ขา
อ้า
อ
วเป็นอะไรยอมแบบไหม
เจอแล้วไปไหนล่ะ
ยอมจ้ายอม
ไม่
เออ ไปไหนล่ะ
จ้าขอร้อง
ไม่กินจะกิน
เออไปไหนล่ะดอกเนี่ย
ยอมบ้า
เออเขาฮัดเลยเนี่ย
เนื้อเสียสีเกตเจอแล้ว
เจอแล้ว
มากินอาคารเนี่ยที
กินหักขากิน
เจอเข้าไปแล้วนะ
เออเจอเหลี่ยมอยู่นี่ฮักไอ้ได้อยู่เนี่ย
นั่นแหละจับ เออจับ
วะ
มันบ่แม่นสายเฮาเด้นะว่าสิบ่หักขา
เออ อย่าเอออย่าเออถ้าเออดึงหัก
เอ้ยเออกินใช่
บ่มีเด้ บ่บ่
สายนี่นี่บ่ได้เลย
บ่มีเด้อันกินแน่กินแน่มีแต่
อ่
นะนี่ก็เสมอเลยนั่นน่ะ
บ่กินราคาล่ะครับ
าอย่าจื้อเป็นไหน
อย่าจื้อ เออเก็บใจเด้เนาะ
เสมอแล้วนะ
บ่เสมอดอกแต่ว่าหาทางขาเขา
อ่า
อ่าหาบ่ได้แล้วอยู่ตามการนั่นน่ะ
เอามาได้แล้ว
ทางขาเขาเนาะ
แล้วก็ย่างอยู่สองสามตา
อืมเออ
เอาเขาบ่ได้เด้เนี่ย
อืม
ลุกกันตายอยู่หั่นล่ะ
เอาเขาบ่ลง
ไปเลยนี่สองตัวเนี่ยไปตัวนี้ตัวนี้
ใช่บ่ได้
เสมออีกแล้วโอ
ไปเลย
เสมอ
ยอ้มเสมอว่าอะไรว่าเป็นน่ะ
ทำอย่างเขาบ่ได้อ่ะ
เขาย่างอยู่แค่นี้ล่ะ
อ่า
แล้วก็ไปตาหน่อยคือเก่า
ฮอตไปบ่ได้หรอ
เออ
เฮ็ดจังไดล่ะ
เออ
อ่าเสมอแม่
ยอมแม่
อืมกินสองเสมอซ้ำ
กินนี่กิน
กิน
กิน
โอ้ยเสียขาคือนะ
เฮ้ยเสียขาวขึ้นอยู่เมื่อกี้อะ
โอ้ตาย
เปียแล้วเปียแล้ว
พอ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 
มา
อ
เสมือซ้ำขนาดหักขาได้เลยเนี่ย
ม จะไปจะมา
มักต่อเจ้า
เออมาต่อข่อยเนาะ
เออ
เออเออเออ
เออมาเก่งด้วยเออ
มาต่อข่อยมาแล้วมาต่อข่อยมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วอ่ะ
อืมมาต่อข่อยมาแล
อืมเอ
ขอล้
ว
อ
องเขาโลดให้เจนายจักตาเน่
มาข่อยมาแล้ว
เออ
ให้เจนายจักตาเน
มาข่อยมาแล้ว
่
เป็นมาเก้า
มาเข้าอีกแล้ว
อ่ะ มาต่ออีกแล้ว
เออ
ว่าหันได้กินสองเขาก่อนยังดีฮะข้าวความเนาะ
เออให้กินทองอีกไหม
เออเออไปฮะ
อ่ามาต่อมาแล้วมาแล้ว
ไป มาเข้ามาแล้ว มาเข้ามาแล้ว มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้วแม่นบ่ล่ะ
เอ อมาต่อ เป็นไดมาต่อ
อ่า
เจอมาต่อเข้าไปอ่ะ เป็นได
มาต่อเข้ามาแล้วเข้าไปนี่อย่า
อ่า
เป็น
ไปซีเรียส
เอ
อย่างนั้น
แม่
คือ
อ
อันเหมือนเลยว่าเราอันวะ
ตัวนี้คือบอกมา
มาอันน่ะเป็นไดอ่ะบอกแล้วอย่าให้เจอต่อเออ
มาอันวะ ไม่มีตัวอย่างไม่ใช่ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มี
เอ
เ
ตัวอย่าง
อ
ออ
อย่าให้เจอหมากต่อเป็นไดจื้อบ่อืม
มา
อ่า ย่างใส่เจ้าบาททีนี่
อืมไม่มีตัวอย่างบ่บาน
บ่มีตัวอย่างบาททีนี่
ผิดแผนเลยนี่
วายเขียนเล่าด้วยเนี่ย
วายเสียเจ้าแล้ว
ยอมจ้ะ
อ่า
ยอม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 ต้องยอม
บ่บ่มียอม
งวย
ฮะไม่
เกม
ได้
ยอมออกมา
บ่จบ
เออ
จะเฝ้ายอม
กินเลย
ไม่ยอมก็กินละ
คือพวกเขาฮอตนี่แหม
เจอมาเก่งอ่ะ
โอ้ยคนที่เขากินเจ้าลึกเขาไม่ใช่
เออ
โอ้
เออเจ้าเจ้าเดียวให้เจ้าลึกเลยนะมัน
เออ
เออน่ะ
ให้เจ้าลึกเลยนะ
เออ
เออได้เจอมาเก่งอ่ะ
เออ
เออ
นี่นี่ที่นี่ที่นี่
คือไปกินตัวนั้นก่อน
อยู่ไว้
ที่จองนี่ละเนาะ
เออ
เออโอ
เออ
้
เอออันน่ะอันน่ะ
โอ้ทาทากินอีก
เอออย่าแย่อย่าแย่โอ้ทรมานครับว่ายอมยอมยอมเล่าซะยอมเล่าซะ
โอ้โคตรทรมานเลยหมากนี่สุดยอดอ่ะ
เออยอมก็ต้องยอมก็ต้องซีเรียสตัวนั้น
เอ
เออ
แม่นว่า
อ อ่า
น่ะ
เออเออเอาที่ละ
มาคอยมาเขียวมาแดงวะ
มาเฮ้ย
มักโย
มาเขียววะ
ยายท่านเลยไหม
อย่าเนียนนะ
เนี่ย
อ่า
เงี้ยสอง
มันอำเบอ
อ่า
เอ้ยโอ้กินพี่นี่
เนี่ยร้องเลยก็
เออ
โอ้
ไปนึกว่าเกมว่าบ่ทันเกมว่า
ว่าฉันเก่ง
อ่า
อายายายาตอนนี้
อืมโอ
เอ้ ย
มามามา
ครับผม
เออ
ครับผม
มา
เอา
ไปเจ้าเอามาบ้านไปอย่างนี้เด้อ
อืม
เอาเอา
ไปใช่อะ
ไปพี่
เดินดิล่ะ
เออเดินที่ล่ะเออ
อ๋อ
งูแมว
ไปเฮา
เข้าไปห้องฮอตน่ะ
คืออย่างนั้นโอ้ย
เข้าไปฮอตห้อง
เปียแล้วไม่ใช่เจ้าอะ
แพ้เลย
โอ้หมาก็ได้ก็ฮอดไว้แต่โอ
โอ้ย
นั่นแพ้
้
เนี่ย
เลยเนาะ
โอ้หมาก็ได้ก็ฮอดไว้แต่ว่า
โอ้ขาดคัก มาคือขาดเนี่ย
ว้าเจ้าไผสิขาดละ
บดบ่มีตายางแล้วเนี่ย
ไผสิขาดเลย
บ่มีตายางแล้ว
เปียโอ้ยโอ้ย
ไผ ไผ
คือปล่อยแล้วกินมาจัน
อ๋อบดบ่มีตายางเลยเหรอ
เอาเปีย
ไผ
โอ้บ่ยิงสองยิงบ่ได้
บ่บ่อู้ดอก
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วโอ้เปียครั้งเดียวเลยวะ
แล้ว
แพ้ได้
อุดดังแหก็บ่กินสองแม่โอ
คิดยังไงคอยสิเขากินน่ะนะ
้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาไปแล้ว
ว่าว่าแพ้เลยเนาะ
เอาฮอต
กิน ฮอต
เออ
หนี
หนี
ให้เรากินรถไปยังวะ
หนี แล้วแต่เจ้าเลยอะ
โอ้ย โอ้ยขาบ่ได้นี่วะ
โอ้นั่นจังซี่เราคอยบ่อยากมา
หนีก่อนหนีมาหนี
เออ
มีลีลาลีลาอยู่เล่นก็ได้
เอาซะ
เขาไปนี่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 นี่โอ้ยไปฮอตดีกว่า
ไป ไปทางเออก็กินเถอะ
เขาก็กินด้วยนี่
บ่ไม่แม่นบ่
โอ้ย
ไปใส่ดิ
แต่ว่าวันเนี่ย
เปียเปียโอ้ยเห็นบาปแล้วเนี่ย
เขากินซื้อก็เป็นบ่นี่เนาะ
งั้นลืมมึงลืมมึงเขานี่ไหม
เอาอะไรกินรถไปยังวะ
เออไล่ก็ไล่รถเนาะ
โอ้ยหมากขาดไปแห้งเห็นยังไงเห็นรถ
เออ
โอ้ยเลี้ยงแล้วไว้
รถตัว เอา
เลี้ยงแล้วไว้ก่อน
เรื่องว่าคืออ้าเรื่องอะไรแล้วเต้น
เออเต้น
ย่าตึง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 
โอ้ เล่นลีลา
ไล่กินไปเลย
ไล่กินไปที่ล่ะอีพอ้
โอ ยจับกิน
อีบัว
เออไล่กิน
ไปกินเขา
เออ
ที่ล่ะ
ไอ้เขามุก
ให้เรากินไปเลยสปอร์ต
ฮะ กินเนี่ยฮะกินนี่
เอาเจ้าก็ต้องกินนี่ตัวเนาะ
กินนี้กินนี้ปะกินนี้ดีกว่านะ
อ่าเดี๋ยวเจ้า
กินนี้
กินนั่นเจ้าก็โดนสองตัว
กินตัวแล้วเจ้า
เดินสองสาย
สองตัว
เอา
เฮ้ยไปกินใครข้าเลยนี่
แม่แม่ลาได้เนี่ยเอาโอ้ยยังวะ
เฮ้ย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 
โอ้ยมาไกเปียมอะเอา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 มาแล้วมาอีกแล้วโอ้โหตำรวจเปียอะไรไหนโอ้เงินเดียววะ
โอ้
เออมาไกเปียเปียได้เนี่ยเนี่ยโอ้ย
ไป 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 เฮ้ย ไม่ต้องพูดถึง
หมากที่สามมันเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึง
หมากเจ็ดหมากชนะเสืออะ
จับกินสองเอาดิ
กินไปฮอตฮอต
กินฮอตเนี่ย
เออ
ซื้อมือที่มาหักขา
เออ
พอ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 หมดเวลา
อย่าเหมือนอย่าเหมือนเฝ้า.